การนำทักษะหรือความสามารถที่ตนเองมีมาพัฒนาเป็นอาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะช่วยให้บุคคลสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การทำงานในสิ่งที่ถนัดจะส่งผลให้เกิดผลงานที่มีคุณภาพ สร้างรายได้อย่างมั่นคง และช่วยให้สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเป็นการใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น และสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นนะคะ เรามาดูแผนภาพกันนะคะ ความสำคัญของการนำทักษะที่ตนมีมาพัฒนาเป็นอาชีพ 1. ให้ประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุข 2 นะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองและชุมชนได้ 4. ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์ 5. ส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่น 7. เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น และยังส่งผลดีต่อชุมชนและสังคมได้ค่ะ